ปัจจุบันการเพิ่มขึ้นของประชากรและการขยายตัวของเมืองเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ความต้องการในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติของมนุษย์เพิ่มขึ้นมากขึ้นด้วย เราต่างใช้ทรัพยากรอย่างสุขสบาย โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้ว ที่เรายังไม่ให้ค่าของความสำคัญเท่าที่ควร ป่าไม้เป็นทรัพยากรหนึ่งที่ได้รับผลกระทบอย่างเห็นได้ชัด โดยมีที่มาจากมนุษย์ของเรานั่นเอง ในทุกนาทีมีต้นไม้กว่า 40 สนามฟุตบอล ถูกเถ้าถ่านทำลายเพื่อทำการเกษตรและอุตสาหกรรม มีการจุดไฟป่าเพื่อหาของป่าหรือล่าสัตว์ จนป่าเสียหายเป็นวงกว้าง ในขณะที่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลป่า ช่างน้อยเหลือเกิน สวนทางกับขนาดของป่าซึ่งมันไม่ยุติธรรมเลย
เกิดไฟขึ้นจำนวนมาก ขอให้ชุดปฏิบัติการเหยี่ยวไฟทุกชุดออกว4 ฝ่ายบกจบว2ก8ครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ จุด เกิดไฟนะครับผม ตอนนี้กำลังจะนำเจ้าหน้าที่เข้าพื้นที่ครับ
ในขณะที่รัฐยังไม่ให้ความสำคัญเท่าที่ควร ในบางหน่วยงานมีการจัดสรรงบประมาณในการทำโครงการปลูกป่าอย่างใหญ่โต ซึ่งใช้งบประมาณเป็นจำนวนมาก แต่ผลของโครงการคือ อัตราการรอดของต้นไม้ในป่าค่อนข้างน้อย ต้นไม้ไม่โต ต้นไม้ไม่เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศ ไม่มีการจัดสรรดูแลต้นไม้หลังจากการปลูก บางโครงการปล่อยต้นไม้ยืนต้นตาย เพราะขาดปุ๋ยและน้ำเพื่อการเจริญเติบโต นี่อาจเป็นตลกร้ายของภาครัฐไทยที่มีการทำโครงการปลูก จากนั้นก็ถ่ายรูป แล้วก็จากไป โครงการกล้าไปสู่ต้นเป็นโครงการที่กล้าที่จะพูดในสิ่งที่เราละเลย เพื่อไปสู่ต้นเหตุทำให้เกิดผลในการปลูกต้นไม้ที่แท้จริง โครงการกล้าไปสู่ต้นเป็นโครงการเกี่ยวกับการดูแลรักษาต้นไม้หลังการปลูก เพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตจนสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง ก่อให้เกิดป่าอย่างยั่งยืนและเป็นรูปธรรม เพราะการปลูกไม่ได้ประโยชน์อะไร ถ้าภายหลังต้นไม้ตายไม่สามารถเจริญเติบโตถึงช่วงที่สามารถกรองอากาศ เปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์เป็นออกซิเจน สร้างอากาศที่เย็นสบายให้เราได้ เพราะเช่นนี้การปลูกต้นไม้เพียงอย่างเดียวไม่ได้รักษาโลกที่แท้จริง ดังนั้นการที่เราตัวเล็กๆจะเปลี่ยนแปลงโลกได้ เริ่มต้นจากการปลูกต้นไม้ ซึ่งการที่เราได้เห็นต้นไม้ที่เราปลูก เติบโตเจริญงอกงามขึ้นมาได้ ก่อให้เกิดคุณค่าที่ปลูกไม่ใช่การทำโครงการในบางหน่วยงาน เมื่อเสร็จแล้วก็ปล่อยละเลย ซึ่งบางครั้งก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไร เราอยากให้ภาครัฐหรือทุกคนได้เห็นค่าของการดูแลรักษาต้นไม้หลังการปลูก ซึ่งสุดท้ายก็จะก่อให้เกิดป่าที่ยั่งยืนได้นั่นเองครับ วัตถุประสงค์ของโครงการคือเพื่อแนะนำเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้หลังการปลูก เพื่อส่งเสริมให้ทุกคนมีแนวคิดและทัศนคติที่เปลี่ยนไปเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างป่าที่ยั่งยืน เป้าหมายของโครงการ เชิงคุณภาพ นักศึกษามีการดูแลรักษาต้นไม้ทุกครั้งหลังการปลูก เชิงปริมาณ นักศึกษาการจัดการจำนวน 35 คน ระยะเวลาในการดำเนินโครงการ เริ่มจากการคิดหัวข้อโครงการ การวางแผนการทำโครงการตามหัวข้อและวัตถุประสงค์ การลงมือปฏิบัติตามแผนโครงการ การสรุปผลการทำงานและเสนอโครงการ วิธีการดำเนินงาน การค้นหาความรู้ที่ถูกต้อง การจัดทำวิดีโอนำเสนอ การปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น และสุดท้ายผลที่คาดว่าจะได้รับ นักศึกษามีความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาต้นไม้หลังการปลูก นักศึกษามีแนวคิดทัศนคติที่เปลี่ยนไปเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ ก่อให้เกิดการสร้างป่าที่ยั่งยืนนั่นเองครับ